altis ปี สองพันสิบหก ติดตั้ง ชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับกับ ตัวพรมหนัง ห้าดี ปูเต็มคันกับทางช่างเล็กนะครับผมเรามาดูว่าวันนี้ เราอยู่กับ altis ปี สองพันสิบหก นี้ลูกค้าทำอะไรมั่งนะครับลูกค้าทำหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับตรงรุ่นนะครับสวมทับตรงรุ่นของเก่าไม่ต้องเอาออกเด้อพี่น้องเด้อของเก่าไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าเบาะพรมเบาะหนังเบาะสักหลาดอยู่คือเก่าหมดแต่ช่างเล็กทำหนังมาสวมทับเข้ากับเบาะเดิม ช่างเล็กทำหนังมาสวมทับเข้ากับเบาะเดิมนะครับลูกค้าเลือกเป็นลาย วี ไอ พี ตรงกลางนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นลาย วี ไอ พี ตรงกลางแล้วก็ทำลายเดิมที่รถแต่ว่าเสริมตัวลาย วี ไอ พี เข้าไปนะครับสวมทับแบบเนียนๆนะครับตามสไตล์ช่างเล็กพี่น้องนะครับด้านข้างนะครับด้านข้าง นะครับพาลูกค้าดูด้านข้างนะครับ ความเนียนความสวยนะครับงานดีไม่ดีอยู่ที่ฝีมือช่างครับนะครับงานที่ผลิตออกจากโรงงานเขาทำมาดีอยู่แล้วแต่จะใส่สวยไม่สวยใส่ได้ดีไม่ดีอยู่ที่ฝีมือช่างครับนะฮะเป็นงาน handmade บ่ได้ย่องเจ้าของครับพี่น้องแต่ว่าผู้ใดอยากหูว่ามันดีจังได นะครับมันงามจังสี่บองามคือจังรีวิวไหมก็เข้ามาดูเข้ามาเบิงนะครับ เข้ามาลองใช้บริการดูว่างานช่างเล็กมันดีอย่างที่โม้หรือเปล่านะครับผมหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับตรงรุ่นเข้ารูปช่างเล็กมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อนะครับเข้ามาดูกันมีให้เลือกมากกว่าสามสิบแบบสามสิบลายนะครับแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าอยากจะได้แบบไหนลายไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ด้านหลัง altis ตัวนี้มีหัวหมอนสามใบนะครับตัวพิงนะครับลูกค้า ที่นั่ง นะครับด้านข้างปีกข้าง นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายเลือกแบบ ได้ตามที่ลูกค้าต้องการช่างเล็กทำให้ได้นะครับขอให้ลูกค้ามักขอให้ลูกค้าถือใจขอลูกค้าอยากได้ ช่างเล็กสิพยายามเฮ็ดให้ทุกทุกท่านถูกใจประทับใจในผลงานในชิ้นงานของทางช่างเล็ก เนาะหน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทรารามอินทรากมสองจอดรถหน้าห้างแล้วเดินเข้าไปหาช่างเล็กในห้างชั้นหนึ่งได้เลยนะครับร้านอยู่ชั้นหนึ่งในห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทรา นะครับเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะติดต่อสอบถามมาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับช่างเล็กให้เบอร์โทรไว้แล้วนะครับ อยู่หน้าโปรไฟล์จะมีเบอร์โทรอยู่นะครับกดตรงหน้าโปรไฟล์ได้เลยหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับจบครบตามด้วย สินค้าที่ขายดีที่สุดของทางช่างเล็กครับ พรมปูพื้น ห้าดี ตรงรุ่นเข้ารูปนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าอยากให้ภายในแบบ สว่างนะครับ แต่ว่าไม่เอาสีชานมหรือสีที่มันสว่างเกินไป เอานี่ดีกว่าอ้าวไวน์แดงหรือว่า red wine นะครับ red wine นะครับ ลูกค้าสวยงามสวยนะครับ รับรองเลยนะครับสำหรับ altis ตัวนี้ปูติดตั้งแล้ว ได้จะออกสีทองทองนะครับ ตรง สันกำมะหยี่ตรงรองส้นเท้าใต้เบาะนะครับแล้วก็ปูขึ้นไปให้เต็มนะครับ หนังไมโครไฟเบอร์นะครับ หนา ศูนย์จุดสาม มิลเทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์นะครับ ลูกค้าเทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์ รับชิ้นงานไปแล้วกดเบิง นะฮะกดดูเราจะรู้เลยว่าข้างในเป็นอะไร ข้างในเป็นฟองน้ำหรือว่าเป็นอะไรเราจะรู้นะครับ เราสัมผัสได้นะครับ เน้นคุณภาพที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้กราบเรียนลองมาใช้บริการกับทางช่างเล็กดูนะครับ ถ้าเน้นคุณภาพนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าของทางช่างเล็กเน้นคุณภาพนะครับ หนังก็ใช้หนังไมโครไฟเบอร์ข้างในก็เป็นซิลิโคนกันน้ำน้ำไม่ซึมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม สวยงามหรูหราสำหรับ altis ปี สองพันสิบหก นะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการนะครับ รับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube น้อยๆของทางช่างเล็กด้วย ช่วยกันดันช่วย กันกดไลค์กันเยอะๆ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ